หลายหน่วยงานเตรียมรับมือฝุ่นพิษ PM 2.5 ภาคเหนือที่เชียงใหม่นะคะ
ครับ
โดยระดม 38 หน่วยงานร่วมทำแผนปฏิบัติการระยะเวลา 5 ปี มีหลากหลายเลยค่ะคุณผู้ชมคะทั้งการลดการคุมค่าฝุ่นนะคะไม่ให้เกินค่ามาตรฐานเนี่ย50 วันต่อปี รวมถึงลดจุดความร้อนจากการเผาด้วยนะคะ ทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดแผนแก้ปัญหา PM 2.5 ระยะเวลา 5 ปีของเชียงใหม่ ด้วยงานวิจัยนวัตกรรม และกลไกภาคีที่เชียงใหม่ค่ะ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรได้ร่วมหารือและกำหนดมาตรการหยุดเผาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 พร้อมกับนำงานวิจัยนวัตกรรมมาช่วยให้ความรู้ในการกำจัดซากวัสดุทางการเกษตรทดแทนการเผาทำลาย ขณะที่ประธานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือว่ากสวนะคะคุณหมอสิริฤกษ์ทรงศิวิไลบอกว่าได้จัดสรรงบประมาณในการแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในปีงบประมาณ 2568 450 ล้านบาทค่ะจากเชียงใหม่ขยายพื้นที่ครอบคลุม 8 จังหวัดทางภาคเหนือตอนบน แล้วก็คาดว่าจะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมอีกในปีต่อไปอีก 450 ล้านบาท รวม 2 ปี 900 ล้านบาท เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้ประเทศไทยปลอดภัยจากฝุ่น PM 2.5 เบื้องต้นได้วางแผนปฏิบัติการ 3 ขั้นก็คือจำนวนวันที่ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานต้องไม่เกิน 50 วันต่อปีต้องลดจำนวนสถิติผู้ป่วยที่แอดมิดครั้งแรกจากสาเหตุฝุ่นไม่ให้เกิน 1,000 คนต่อปี และต้องลดจำนวนจุดความร้อนจากการเผาหรือว่าฮอตสปอตที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่เกิน 4,000 จุดต่อปีค่ะ ขณะที่ทางผู้อำนวยการสกสวนะคะศาสตราจารย์ดร.สมปอง คล้ายหนองสวงท่านยืนยันนะคะว่าการแก้ปัญหาวิกฤตฝุ่นพิษต้องนำงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนงานวิจัยมาช่วยค่ะโดยภายในเดือนมกราคมนี้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเตรียมติดตั้งอุปกรณ์เครื่องตรวจวัดองค์ประกอบทางเคมีของ PM 2.5 เพื่อที่จะค้นหาแหล่งกำเนิดมาวิเคราะห์หาสาเหตุต้นตอของการเกิดฝุ่นพิษ PM 2.5 ให้ตรงจุดค่ะโดยจะติดตั้งใน 3 พื้นที่ทั้งเชียงใหม่กรุงเทพและสงขลาภายในปีนี้ก็มั่นใจนะคะว่าถ้าหากมีความร่วมมืออย่างจริงจังจะทำให้ปัญหา PM 2.5 เห็นแนวทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและปัญหาจะลดลงในอีก 2 ปีข้างหน้าแน่นอนค่ะ